สวัสดีค่ะใกล้ถึงเทศกาลกินเจแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆมาแนะนำค่ะ นั่นก็คือเผือกทอดนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใช้เป็นเผือกหัวใหญ่นะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นเราก็จะนำมาขูดเป็นเส้นบางๆเล็กๆแบบนี้ค่ะ ได้แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของแป้งกันต่อเลยค่ะ ใช้แป้งข้าวเจ้า 50 กรัมค่ะ แป้งสาลี 40 กรัมค่ะ ผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็เกลือป่นนะคะ ประมาณปลายช้อนชาค่ะ ใส่น้ำเย็นลงไปประมาณ 200 ml ค่ะ แล้วก็น้ำปูนใสประมาณ 30 ml ค่ะ จากนั้นเราก็จะมานวดให้เข้ากันเลยค่ะ นวดจนเนื้อเนียนนะคะ ไม่ให้มีเม็ดแป้งหลงเหลืออยู่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำเผือกที่เราขูดไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ผสมลงไปเลยค่ะ นวดให้เนื้อแป้งกับเผือกเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ เราจะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันต่อค่ะ ตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนเลยค่ะ เราจะเคี่ยวน้ำตาลไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าเขาจะเริ่มเหนียวนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือป่นลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็พริกแดงจินดาบดละเอียดค่ะ ใส่ลงไปนิดหนึ่งค่ะ เพิ่มสีสัน เคี่ยวต่อไปอีกประมาณ 5 นาที ปิดแก๊สแล้วก็ยกลงพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งกระทะทอดเผือกกันเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เผือกลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อน สุกเราก็ตักใส่ตะแกรงพักไว้ค่ะ นำถั่วลิสงคั่วนะคะ แล้วก็บดละเอียดค่ะนำมาเทใส่ลงไปในน้ำจิ้มของเราเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดชิมกันดูนะคะ ว่าสูตรนี้รับรองว่ากรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ทานเจนะคะ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ แล้วอย่าลืมไปทำตามกันนะคะ สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ